มาพบกันกับรายการคิดรอบด้านนะคะประจำวันศุกร์ที่ 8 มกราคม 2559 ในวันนี้พบกับดิฉันชุติมากุมารรับหน้าที่ดำเนินรายการค่ะหลายประเด็นนะคะทางด้านการเมืองที่ยังคงหยิบจับมาวิเคราะห์แล้วก็พูดคุยกันในรายการคิดรอบด้านประจำวันนี้นะคะได้เรียนกันมาตั้งแต่รัฐธรรมนูญค่ะที่ในตอนนี้เองพยายามที่จะแง้มออกมาแล้วนะคะว่าตัวร่างรัฐธรรมนูญที่ในตอนนี้มีความคืบหน้าไปถึง80%นั้นเป็นแบบไหนอย่างไรนะคะโดยเฉพาะกรณีที่นายมีชัยฤชุพันธ์นั้นออกมาพูดแล้วนะคะก็ได้มีการวิเคราะห์กันไปแล้วส่วนหนึ่งเกี่ยวกับในเรื่องของการทำประชามตินะคะถ้าไม่ผ่านนั้นทางด้านของนักการเมืองจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบที่ถ้ามองค่ะในเรื่องของการทำประชามตินะคะถ้าไม่ผ่านนะคะหรือว่าจะผ่านหน้าไหนมีความเสี่ยงที่จะเกิดวิกฤตทางการเมืองมากที่สุดนะคะเดี๋ยวเราจะมาขอความเห็นจากแขกรับเชิญประจำรายการด้วยนะคะแล้วก็ว่าด้วยเนื้อหาของร่างรัฐธรรมนูญในตอนนี้เองค่ะหลายประเด็นนะคะไม่ว่าจะเป็นยาแรงในการกำราบที่จะใช้กับนักการเมืองประเด็นนี้ออกมาขู่เลยนะคะโดยเฉพาะผู้ที่จะเข้าสู่การเมืองจะต้องไม่เคยถูกตัดสินในเรื่องของคดีทุจริตหลายคนที่มีการตั้งข้อสังเกตเหมือนกันว่าแล้วกรณีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะที่ปลอมสด9นั้นเข้าข่ายการทุจริตหรือไม่เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันในรายการคิดรอบด้านประจำวันนี้ด้วยนะคะแล้วก็ว่าด้วยคุณสมบัติของผู้ที่จะมาสมัครเป็นนักการเมืองหรือว่าเป็นสสนั้นนายมีชัยก็ออกมาบ่งชัดแล้วนะคะเพราะว่านายอภิสิทธิ์นั้นเพิ่งจะโดน ศาลพิจารณาไปนะคะเกี่ยวกับคำสั่งคำของพลอากาศเอกสุกัมพลนั้นมีความชอบแล้วก็เลยทำให้นายอภิสิทธิ์นั้นตกเป็นเหยื่อในทางการเมืองหรือไม่หลายคนก็พุ่งเป้าไปที่ตำแหน่งหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ว่าเอ๊ะจะยังอยู่หรือไม่อย่างไรนายมีชัยก็ออกมาชี้ชัดแล้วว่านายอภิสิทธิ์สามารถที่จะลงรับสมัครเลือกตั้งได้ตามปกตินะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยประเด็นนี้ในรายการคิดรอบด้านกันด้วยนะคะแล้วก็เริ่มต้นค่ะเป็นเรื่องที่ฮอตฮิตเหลือเกินนะคะสำหรับตามหน้าสื่อต่างๆหลายวันกันต่อเนื่องตั้งแต่เริ่มต้นปีใหม่ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมเป็นต้นมากันเลยนะคะ1สัปดาห์ร่วมๆแล้วเกี่ยวกับกรณีปฏิทินค่ะของคุณยิ่งลักษณ์กับดร.ทักษิณนะคะที่ ปีที่แล้วนะคะปราบปรามกันได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มนักศึกษาต่างๆที่ออกมาเคลื่อนไหวแต่พอมาในรอบนี้เริ่มต้นปีใหม่ออกมาปราบนะคะเกี่ยวกับปฏิทินกันนะคะเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงความเคลื่อนไหวดังกล่าวด้วยนะคะขอต้อนรับคุณสมคิดเชื้อคงและนายแพทย์เชิดชัยตันติศิรินทร์ค่ะสวัสดีทั้งสองท่านค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มต้นปีใหม่ปุ๊บนะคะก็มีเรื่องให้ต้องมาวิพากษ์วิจารณ์กัน <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วหลายคนก็มองว่าโอ๊ยมันไร้สาระจริงๆเอาเวลาไปทำอย่างอื่นจะดีกว่าหรือไม่เพราะว่านายทหารที่ออกมาไล่ปราบไล่ ไล่เขาเรียกว่าไล่จับอะคะไล่เร่งจับปฏิทินเอามาไว้กับตัวนี่นะคะก็ร่วม100 คนด้วยกันเสียเบี้ยเลี้ยงไปก็มากนี่นะคะหลายคนก็มองว่าเอ๊ะการทำงานของรัฐบาลและคสช.มันมีอะไรที่ จรรโลงมากกว่านี้หรือไม่นะคะเริ่มต้นเลยค่ะเจ้าหน้าที่ทหารก็ออกมาบอกแล้วบอกว่าเหตุผลที่ไม่ให้แจกปฏิทินนั้นเพราะว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเป็นบุคคลทางด้านการเมืองแล้วก็ไปแจกในที่โล่งไปแจกในเขตชุมชนแล้วก็เป้าประสงค์เนี่ยเป็นการหวังผลทางการเมืองที่มีความชัดเจนมากและที่สำคัญเลยนะคะเขาก็บอกว่าคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยมีเป้าประสงค์เลยก็คือคล้ายกับการโฆษณาหาเสียงคือเป็นคนบุคคลเชิงสัญลักษณ์อาจเข้าข่ายแจกโปสเตอร์ในการหาเสียงด้วยประเด็นนี้คิดเห็นอย่างไรคะคุณสมคิดคะ
เรียนคุณตัวนะฮะปีใหม่แทนที่จะคุยเรื่องปฏิรูป ดันมาคุยเรื่องปฏิทิน คือมันเรื่องไม่เป็นเรื่อง
ค่ะ
ผมก็เคยพูดกับสื่อก่อนที่มีเรื่องเนี่ยหลังจากมีปัญหาเนี่ย
อืม
ผมว่ามันเรื่องหยุมหยิม แล้วเรื่องนี้ผมก็มองอย่างโลกอย่างในทางบวกว่าพลเอกประยุทธ์หรือคสช.คงไม่ได้สั่ง แต่ไอ้พวกที่เอาใจนาย
อืม
มันเริ่มต้นจากผู้ว่าละเอียด
อืม ค่ะ
นะฮะก็ไปออกคำสั่งมหาดไทยก็ไปออกคำสั่งห้ามแจกในสถานที่ราชการต่างๆคือเรียนเพื่อความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งว่าเรื่องแจกปฏิทินปีใหม่ตรงไหนก็แจก
ค่ะ อืม
ผมเองก็เลยกลายเป็นปัญหา
ค่ะ
ผมก็ได้ไปสัก 800 ใบ
อืม
ปรากฏว่า พอไม่ให้แจกก็คนมาขอ
ค่ะ
แรกๆก็ขอกันสบายๆ
อืม
เพราะว่าชาวบ้านแล้วก็พรรคพวกก็ยังไม่รู้ข่าว
ค่ะ
พอหลังปีใหม่ข่าวออกมามากๆกลายเป็นปัญหาของผม
ทำไมคะ
มันไม่มีคือมันหมดแล้วไง
คือประชาชนก็ต้องการเพิ่มมากขึ้น
คือถ้าไม่มีข่าวเราก็สบายๆน่ะ
ค่ะ
พอมีข่าวเอาหมดหรือยังผู้แทนหมดหรือยังหมดหรือยังมันหมดตั้งแต่ปีใหม่แล้ว
อืม อ
คือืมันนิดเดียว
ม อืมอืม
ในจังหวัดอุบลอำนาจเจริญเนี่ย ได้คนละ800 คือท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยอยากให้ก็เหมือนสมาชิกเหมือนคนทำงานในพรรคเนี่ยอยากให้เป็นที่ระลึก
ค่ะ ค่ะ อืม
ก็ทำปฏิทินปกติ800แผ่นต่อเขต
ค่ะ
สำหรับเขตสสนะฮะ
ค่ะ
เขตผู้อดีตผู้แทนเนี่ย หมู่ ในทั้งหมดเนี่ยในเขตเลือกตั้งหนึ่งเฉลี่ย ครอบครัวหนึ่ง30,000 ครอบครัว
ค่ะ
30,000 ครอบครัว
ค่ะ
ปรากฏว่า แจกจริงๆ
อืม
ให้จริงๆ800 30,000 กับ800ดูตัวเลขมันนะครับ
โอ้โห
มันจะไปเคลื่อนไหวอะไรได้ มันไม่จำเป็นหรอกถ้าจะเคลื่อนไหวทางการเมืองอะไรก็แล้วแต่มันไม่จำเป็นต้องแจกปฏิทินก็ได้
อืม ค่ะ
ก็เพื่อเป็นเรื่องน้ำใจเล็กๆน้อยๆทีนี้พอเชิญมายิ่งของท่านเชิดชัยที่ขอนแก่น
ค่ะ
เชิญกระทั่งผู้หญิงอายุมากๆก็60-70เชิญไปค่ายไปทำไมว่าแจกปฏิทินแล้วก็บอกเมื่อกี้อะไรห้ามแจกในที่โล่ง
อืม ค่ะ
แจกในที่ไหนอีกห้าม
ในที่ชุมชนค่ะ
ไปแจกป่าช้าหรือไง
<laughs>
มัน ไม่มีเหตุผลเลย
ค่ะ
ที่สำคัญผมว่าฝ่ายความมั่นคงจะไปทำให้เป็นประเด็นทำไม
อืม
แจกก็แจกแล้วที่บอกว่านายกยิ่งลักษณ์เป็นสัญลักษณ์การเมืองก็ท่านเป็นนายกอดีตนายก ที่ยืนอยู่ทุกวันนี้เป็นรัฐบาลเนี่ยทั้งท่านประยุทธ์ทั้งใครก็สัญลักษณ์การเมืองทั้งนั้นแหละใช่ไหมครับ
อืม ค่ะ
คนเป็นอดีตนายกรัฐมนตรีทำงานให้บ้านในเมืองมา2 ปีครึ่งเนี่ย
ค่ะ
ก็ต้องมีคนรัก
อืม
มันก็ธรรมดาปกติไปไหนอย่าไปมองว่าหาเสียงเลยครับไปไหนคนก็รู้จัก
อืม
มันไม่ได้จะหาเสียงไม่หาเสียงผมก็ไม่ทราบหรอกแต่คนรู้จักก็เข้ามาต้อนรับมาห้อมล้อม มาพูดจามาขอลายเซ็น
อืม
มาถ่ายรูป
ค่ะ
หลักๆคือมาถ่ายรูป ถ้าบอกว่าจะเป็นการเคลื่อนไหวทางการเมืองผมบอกว่า จะเคลื่อนไหวในรูปไหนก็ได้การเมือง
อืม
แต่ว่า ทางฝั่งอีกพรรคหนึ่งก็ทำนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผมเห็นใน Facebook นะ ไม่อยากเอ่ยชื่อกันเท่าไหร่หมอวรงค์ก็แจก
หมอวรงค์เป็นต้น
ก็แจกอยู่ผมก็ไม่ได้ต่อว่าท่านนะ
อืม
หมอวรงค์ก็แจกไปไม่เป็นไรเพราะเขาก็เป็นผู้แทน
ค่ะ
อดีตผู้แทนเขาก็ไปพบปะชาวบ้านเขาก็มีของจำด้วยของขวัญเล็กๆน้อยๆ หมอวรงค์ก็ไม่มีความผิด
อืม
ผมยืนยันว่าเขาไม่ผิดหรอก แต่ว่าผู้ปฏิบัติต่างหาก
อืม
ผู้ที่ปฏิบัติฝ่ายความมั่นคงคือทหารนั่นแหละ
ค่ะ
ทหารตำรวจนั่นแหละคิดให้ดีว่าเอ๊ะทำไมฝั่งนี้ไม่เป็นไร
อืม
จะมามองว่าหมอวรงค์ไม่ใช่สัญลักษณ์หมอวรงค์ก็เป็นนักการเมือง
อืม
นะครับเพราะนั้นผมไม่อยากให้เรื่องนี้เล็กๆกลายเป็นประเด็นจนแต่ไม่พูดก็ไม่ได้ไม่พูดก็บอกว่าโอ้ยพวกเราไปเคลื่อนไหว
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับก็คงไม่มีอะไร
อืม
มากกว่าเป็นการมอบน้ำใจให้กันเล็กๆซึ่ง
ค่ะ
ยิ่งไม่ค่อยมีอะไรอยู่นะครับก็มอบธรรมดานะฮะ
อืม ก็ทำให้ปฏิทินนั้นยิ่งเป็นความต้องการของประชาชนมากยิ่งขึ้นเลยนะคะ
ไปคุยเรื่องปฏิรูปเถอะครับ <laughs> รัฐบาลไปทำปฏิรูปเรื่องระบบการเมืองระบบการศึกษาระบบขนส่งก็ ไปทำเรื่องนั้นอย่ามายุ่งเรื่องปฏิทินเลยไม่มีอะไรหรอกครับ
ค่ะ คุณหมอล่ะคะในฐานะที่ก็เป็นประเด็นอยู่ในพื้นที่เลยที่จังหวัดขอนแก่นในตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะ
ครับ ครับก็ผมเรื่องปฏิทินเนี่ยผมเชื่อว่า เป็น กุศโลบาย ของคณะคสช.เนี่ยนะฮะหรือใครหรืออาจจะพวกเขาก็ได้
อืม
ที่หวังกลบเรื่องที่ตัวเองทำไม่ประสบความสำเร็จ
อื
มองอีกเรื่องหนึ่งนะฮะเช่นข่าวราชภัฏก็พยายามจะปิดให้ได้
มอืม ค่ะ
ทั้งที่ออกมาแล้วคุณเรืองไกรก็ยังไปจับได้อีกเยอะแยะ ที่ประเด็นที่ชี้แจงมาเนี่ยมัดคอตัวเองอีก
อืม ค่ะ
นะครับ แล้วยังไม่พอนะฮะ การบริหารก็ล้มเหลว
อืม
เศรษฐกิจเห็นไหมฮะแย่เลย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาจะพยายามจะกลบข่าวเรื่อง จำนำข้าว
อ
คือมันคือเป็นืการกลบทุกประเด็นคือเมืองไทยนี่
ม
เท่าที่ผ่านมามันจะมีนัก ปั้นน้ำเป็นตัวแต่งนิยายหาเรื่องนะเบนประเด็นความสนใจประชาชนเช่นเรื่องเอา
ค่ะ ค่ะ
ดารามาเป็นเรื่องบางทั้งที่ไม่ใช่อะไรเลยธรรมดา
อืม
นะคนหนึ่งเจ็บไข้ได้ป่วยก็มาลงตีเยอะแยะ
ค่ะ
ดาราตบกันนะ
ใช่ไหมฮะดาตบกันอย่างนี้ก็มาเป็นเยอะแยะ อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งแต่ไหนๆก็เรื่องพูดเรื่องปฏิทินก็ผมจะพูดในแง่เรื่องนี้ฮะ
ค่ะ
ไอ้คนที่คิดเรื่องนี้เนี่ยนะฮะมันอคติ
อืม
นะฮะทีนี้คนเราจะรู้ได้ไง ว่าเขามีอคติอยู่ในใจนะครับก็ต้องดูที่ตาครับตามันจะร้อนออกมาเลย
ค่ะ อื
ถูกไหมฮะเขาเรียกว่าอะไรนะ
ม
อิจฉาฮะ
อิจฉาตาร้อน
นั่นแหละครับว่าโอ้
ค่ะ
ท่านยิ่งลักษณ์ไปที่ไหนท่านทักษิณทำอะไร
อืม
ทั้งท่านยิ่งลักษณ์ทำอะไรเนี่ย
ค่ะ
ให้ประชาชนทำไมประชาชนเขารักจังเลย
อืม
ข้าทำพยายามทำแล้วไม่เห็นดังเหมือนเขาเลย
อืม
นะครับนี่แหละ เขาเรียกว่าอคติอันที่สองก็คือ มีบางคนนี่เข้าใจไม่ตรงกัน
ค่ะ
เรื่องปฏิทินเรื่องสคสเนี่ย
อืม
ปฏิทินก็เป็นสื่ออันหนึ่งนะครับท่านสมคิดแล้วได้ประโยชน์คือมีวันที่ให้รู้
ค่ะ
ปกติแล้วก็ส่งสคส
อืม
ถูกไหมฮะ แล้วส่งให้ใครฮะก็ส่งที่คิดถึงกันน่ะที่รู้จักกัน
อืม
ทีนี้ในฐานะท่านทักษิณกับท่านยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาเป็นนักการเมืองกับเป็นอดีตนายกที่ทำประโยชน์ให้ประเทศชาติเยอะแยะ
ค่ะ
คนคิดถึงทั้งประเทศอ่ะ
อืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
การที่มีอะไรเล็กๆน้อยๆที่ท่านสมคิดพยายามอธิบายอะไรต่างๆเนี่ยซึ่งอันเป็นเรื่องแค่เป็นว่าเป็นให้รู้ว่ายังคิดถึงกันอยู่ แล้วอำนวยความสุขให้ก็ยังมีคนเป็นทำไม่เข้าใจว่าอะไรนะ
อืม
ไม่มีใครเขาทำกันหรอกไอ้นี่เขาเรียกว่าผมเรียกว่า
อืม
ที่มีดร.ประวินใช่ไหม
ค่ะ
พูดระหว่างเรื่องไร้เดียงสากับการที่จุดๆนะฮะคือโกหกอ่ะ
ค่ะ อืม
พูดกันง่ายๆนี่มันไม่ถูกฮะ เพราะว่าอันเนี้ย รูปเนี่ยใส่โทษนะครับไอ้บริษัทเหล้าก็ใส่รูปปงรูปโปเยอะแยะ
อืม
ดีหน่อยก็เป็นรูปวิวรูปสัตว์รูปอะไรก็ได้ใช่ไหมรูปพระ
ค่ะ
ก็เยอะแยะ
ค่ะ
สำหรับคนที่เคยเป็นสสหรือว่าอยากจะลงสสหรืออยากจะเล่นการเมืองท้องถิ่นหรือจะให้คนรู้จักก็ติดรูปตัวเองเท่านั้นแหละผมเห็นเรื่องปกติ
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
แล้วปัญหาก็คือ มันหนักใครเขาเป็นเงินเขาเท่านั้นแหละ <laughs> นะครับผมก็เลยเข้าใจว่าโปรดทำความเข้าใจใหม่นะครับท่านที่เกี่ยวข้องตั้งแต่ระดับรัฐมนตรี
ค่ะ อืม
รวมทั้ง ผู้ปฏิบัติงาน
ค่ะ
ผู้จะปฏิบัติงานก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ ท่านสมคิดก็พูดไปแล้วเนี่ยพวกนี้ต้องสมควรได้รับข้อหาเป็นภัยต่อความมั่นคงครับ เพราะว่ามันเป็นประเพณีที่เขาให้กันมาอยู่แล้วตลอด
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ
เขาให้กันมามันไม่เห็นมีปัญหาแล้วพวกนี้ไปจับเขา ยิ่งทำให้เกิดความแตกแยกทีนี้เอาละทีนี้ทุกคนก็มารุมด่ารัฐบาลและคนซวยคือท่านประยุทธ์แล้วท่านประยุทธ์เองท่านก็มาพูดอีก
อืม
อะไรนะ ทำไมต้องไปนับถือคนอะไรนะ
นักโทษหนีคดี
นักโทษใครหนีคดีใครเป็นนักโทษ คือนี่เมื่อวานเราก็พูดอยู่แล้วว่าคุณประยุทธ์นี่จะปฏิรูปตัวเอง
จะลด
อืม
จะพูดน้อย
ค่ะ
ถูกไหมฮะเลิกใช้กิริยามารยาท
ค่ะ อืม
เราเลยว่า พูดกันว่าคนเรานี่พอไม่มีสัจจะนะครับ
อืม
คนไม่เชื่อ แล้วถ้าพูดเรื่องโกหกแล้วซ้ำเติมอีกนี่คนก็ไม่เชื่ออีกท่านยิ่งลักษณ์ผิดอะไรบ้าง
อืม อืม อืม
มีถูกถอดถอนอย่างนั้นเหรอสนช.ก็ใครตั้งอ่ะ
อืม
คดีอาญาต่างก็อยู่ในศาล
ค่ะ
ถูกไหมครับท่านทักษิณ
ค่ะ
ซื้อที่ดินภรรยาเซ็นชื่อว่าผิด ที่กฎหมายที่ดินเวลาซื้อของเนี่ยเขาต้องให้สามีเซ็นนะครับ
ค่ะ
แต่บังเอิญกฎหมายปปชนี่ไปกำหนดว่า ไปตีความนะครับ
ค่ะ
ว่า
สามีผิด
นายกรัฐมนตรีครม.นี่หรือพวกนี้ต้องเป็นถือว่าผิดอยู่ในข่ายนี้
อืม
ก็แค่นั้นเองฮะไม่ได้ทุจริตอะไร
อืม
คือผมรู้ว่าวาทกรรมไอ้พวกเหล่านี้เนี่ย มันต้องพูดมันชัดที
อืม
แล้วยิ่งถ้าเป็นคนที่อยู่บริหารประเทศเนี่ย มันต้องพูดให้ตรง นะฮะอย่าไปพูดก้ำก้ำกึ่งกึ่งแล้วพูดโกหกนี่ฮะมันใช้ไม่ได้
ค่ะ
แล้วอีกอันหนึ่งนะครับ เรื่องปฏิทินนี่นะครับผมเห็นคุณหมอวรงค์คุณตั้นคุณอะไรมาแจกกันหมดโปสเตอร์สส ของพรรค ประชาธิปัตย์เองก็ว่าง่ายๆ
ค่ะ
รวมทั้งของพรรคเพื่อก็มีบางอย่างเขาก็ขึ้น
อื
มันเรื่อง
ก็แจก
ม
ปกตินะสวัสดีปีใหม่ก็เขาอยากให้รู้ว่ายังเป็นห่วงชาวบ้านนะครับในฐานะการเมืองแล้วถามจริงๆคณะคสช.เป็นนักการเมืองไหม10,000%
ค่ะ อืม
บริหารบ้านเมืองแล้วเป็นเรื่องการเมืองแล้วจะเรียกอะไรอ่ะ
แต่เขา บอกเขาไม่ใช่นักการเมือง
ไม่ใช่โกหกตัวเองไง ไปเปิดพจนานุกรมไง นักการเมือง
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นข้าราชการ บำนาญทั้งนั้นเลยที่มาบริหารประเทศเนี่ย นะครับไม่ได้เป็นข้าราชการประจำนะครับ
ค่ะ
การออกมาเป็นประชาชนธรรมดาทั้งนั้นแหละครับ แล้วไม่เรียกการเมืองเราจะเรียกอะไรฮะ แล้ว ยิ่งท่านประยุทธ์มาบอกว่ากล้าหาญหน่อย
อ๋อ
ถ้าท่าน
ก็กล้าหน่อย
ให้กลับมาใช่ไหมจะทำปฏิทิน
ค่ะ
ผมก็เลยท้าในทางที่บวกดีกว่า
ค่ะ
ถ้าท่านประยุทธ์คิดว่ามีความกล้าหาญนะครับ
อืม
ท้านะครับไม่ได้ว่าท่านประยุทธ์นะครับ
ค่ะ
มาตั้งพรรคการเมือง
อืม
อย่าใช้ อาวุธสิครับ
ค่ะ
มายึดอำนาจเขาไปครับนี่ท้ากันเลยนะฮะ
อืม ค่ะ
คือคนเราถ้ามันแน่จริงมันต้องแน่ในทางบวกครับ
อืม
ถ้าไม่แน่ในทางบวกไม่ได้นี่ผมไม่ได้โจมตีนะหมายว่าคือผมฟังแล้วก็คล้ายๆเป็นผู้หลักผู้ใหญ่กันแล้วทั้งนั้นเลยแล้วมาพูดทำไมอ่ะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ท่านก็บอกว่าท่านจะปฏิรูปตัวเองเอาซะแล้ว
วันเดียว
วันเดียวแค่นั้นเองอ่ะเรายังว่าจะพิสูจน์ยังอุตส่าห์จะให้เครดิตอยู่